สวนนี้จะเป็น โรงเรียนเล็กๆนะคะสำหรับดูงานสำหรับศึกษาดูงานนะคะ สองก็จะเป็น ธนาคารออมสินค่ะเพราะว่า เรามีผลผลิตที่เหลือก็ได้ขายแล้วก็ไปฝากออมสินจากเล็กๆน้อยๆ ไปเรื่อยๆก็จะเป็นก้อนใหญ่นี่ค่ะ
คุณผู้ชมคะ คนที่บ้านตามมานะคะเขาบอกว่าเขาทำสวนแบบกล้วยๆกัน สวนแบบกล้วยๆที่ว่าเนี่ยจะหมายถึงสวนแบบง่ายๆ หรือว่าสวนกล้วยกันแน่ปามไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยรอบตัวปามเต็มไปด้วยกล้วยเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปถามเจ้าของสวนพี่เอ๋ยกันเลยค่ะ พี่เอ๋ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาว่าทำสวนแบบกล้วยๆเนี่ยหมายถึงว่าทำสวนแบบง่ายๆ หรือว่าทำสวนกล้วยกันแน่คะ
ทำสวนกล้วยค่ะตั้งสองอย่างค่ะ
ทั้งสองอย่างเลยใช่ไหมคะทำสวนแบบง่ายๆ
ค่ะ
แล้วก็ทำสวนกล้วยด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่เอ๋ยค่ะ
ก็มี หลายๆอย่างค่ะผสมกันค่ะ
อ๋อมีหลายอย่างใช่ไหมคะอ๋อในสวนนี่คือไม่ใช่มีแต่กล้วย
ค่ะ ค่ะไม่ใช่มีแต่กล้วยมี
ค่ะ
ดอกกระเจียวกระชายอะไรทุกอย่างพลูพวกอะไรนี่
มีพืชผักผลไม้มี
ค่ะมีสมุนไพรด้วยค่ะพืชผักอะไรแล้วก็เลี้ยงสัตว์ด้วย
ค่ะ พี่เอ๋ยคะแล้วในสวนเนี่ยค่ะปลูกกล้วยทั้งหมดกี่ต้นนะคะ
200 กว่าต้นค่ะ
ก็เหมือนกับเป็น
200 กว่ากอไม่ได้นับต้นกอหนึ่งมันมีประมาณ2-3
อ๋อ
ต้นหรือ2 ต้น4 ต้นอะไรเนี่ย
ค่ะก็คือเหมือนกับว่าเป็นสวนย่อมๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นสวนค่ะ
แล้วพี่เอ๋ยเนี่ยค่ะมาเริ่มปลูกกล้วยตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ปี 52 โอปี
ปี 52
51อบรมมาปี 51เลยก็ทำต่อเนื่องมาถึงปี 52 53
แล้วตอนที่ไปอบรมเนี่ยเขาสอนอะไรเราบ้างคะ
สอนหลายๆอย่างปลูกทำอยู่ทำกินแล้วก็ปลูกไม้ยืนต้น
ค่ะ
ไม้ยืนต้นก็คือปลูกไว้เพื่อตอนแก่เฒ่าเราทำอะไรไม่ได้คือเป็นบำนาญชีวิตของเรา
ค่ะ
เอาไว้ให้ลูกหลานเผื่อลูกหลานไม่มีบ้านอยู่อะไรเราก็คือที่แม่ปลูกไว้นี่เราไปตัดทำบ้านได้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเงินนิดๆหน่อยก็จ้างเขาเลื่อยแล้วก็ไม้มีที่แม่ปลูกเอาไว้แล้วก็
ค่ะ
ไม่ยากค่ะเอาไว้ให้ลูกให้หลาน
ไปอบรมมาแค่5 วันค่ะแต่ก็ตัดสินใจกลับมาทำสวนแบบประณีตแล้วก็มีการปลูกพืชผักสวนครัวที่นี่เลย
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าเราตัดสินใจเร็วไปไหมคะกับการไปเรียนแค่5 วันนะคะ
ก็ไม่เร็วค่ะ คิดว่าช้า
ช้าไปด้วยซ้ำเหรอคะค่ะ
ค่ะ ถ้าย้อนเวลาได้ก็25 ปีปลูก <laughs> แต่อันนี้
<laughs> จะปลูกตั้งแต่ 25แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะแต่อันนี้ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเราเริ่มช้าแต่เราเริ่มแล้วนะคะเห็นผลแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะจะเริ่มช้าเริ่มไม่ ดีกว่าไม่ได้เริ่มค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ค่ะทำตั้งแต่ปี52ใช่ไหมคะ
ค่ะ51 52
51 ก็คือทำมาเกือบ2 ปีแล้วใช่ไหมคะแล้วตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ เปลี่ยนไปมากแต่ก่อนก็ รับจ้างกรุงเทพ
ค่ะ
พอได้เงินมาก็ซื้อกินพวกนี้แหละ พวกกล้วยพวกผักพวกปลาพวกเป็ดพวกไข่พวกอะไรอาหารที่เรากินประจำวันต้องเอาเงินซื้อเงินก็อยู่ได้แค่5 วัน
ค่ะ
ก็หมดแล้วก็ต้องเข้าอีก
อ๋อ
ต้องเข้ากรุงเทพไปหาเงินมาอีกมาซื้อทุกพวกนี้กินกัน
ค่ะ
แต่พอได้อบรมมาก็ ลดรายจ่ายได้เยอะค่ะ
ค่ะ
พวกปลาอยากกินปลาก็อยู่ในบ่อเราอยากกินไข่เป็ดก็อยู่ในคอกพวกมะเขือพริกก็เรามีอยู่แล้วเราก็กล้วยอะไรอาหารพวกผลไม้เราก็มีอยู่แล้วค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราไม่ต้องซื้อลดรายจ่ายได้เยอะ
ค่ะ
รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นและก็เหมือนมีชีวิตใหม่
ค่ะ อืมค่ะ
ทีนี้ก็ไม่ต้องเข้ากรุงเทพจะอยู่ได้ค่ะก็ได้เงินมีรายได้บ้างค่ะ
ค่ะ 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 แนวคิดที่จะพลิกแผ่นดินไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะชุมชนบ้านตามาเท่านั้นค่ะ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดมีเกษตรกรกลุ่มหนึ่งซึ่งบอบช้ำจากการทำเกษตรในระบบทุนนิยม ล้มจนลุกไม่ขึ้นก็หลายครั้ง แต่จะหันหลังให้กับการเกษตรก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ ดังนั้นการคิดใหม่ทำใหม่และหันมาฟื้นฟูระบบนิเวศและผืนนาด้วยการทำเกษตรอินทรีย์จึงเกิดขึ้น
คำว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ย จริงๆภาพมัน ถ้าภาษาอังกฤษว่า ออร์แกนิก คือเกษตรที่ไม่มีสารเคมีทุกชนิด มาใช้ในกิจกรรมการทำปลูกพืชผัก ทุกชนิด เกษตรอินทรีย์นี่จุดเริ่มต้น ของความต้องการของผู้บริโภคเนี่ย เพราะว่ามาระยะนี้เนี่ย ผู้บริโภคเน้นเรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้นเกษตรที่ไร้สารเกษตรอินทรีย์เนี่ยจำเป็น ผู้ที่ทำเกษตรอินทรีย์ต้องมีความเข้าใจ ให้ลึกซึ้ง ว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นอย่างไรพื้นที่อย่างไรถึงจะเหมาะสม เกษตรอินทรีย์มันต้องเริ่มจากดิน จากน้ำ แล้วก็ระบบนิเวศ ธรรมชาติข้างเคียง ถ้าการทำเกษตรอินทรีย์โดยยกอ้างว่า พื้นที่เคยทำ พืชผักมาก่อนแล้ว แล้วจะปรับเปลี่ยนหมุนเวียนมาเป็นเกษตรอินทรีย์ทันทีเนี่ย ตามข้อเท็จจริงแล้วยังทำไม่ได้ เพราะว่าสารตกค้างอยู่ในดินเนี่ยบางพืช ใช้กลุ่มสารเคมีที่ตกค้างตั้ง3 ปี 5 ปี เมื่อเอาไปตรวจสอบก็ยังเจอสารตกค้างอยู่เพราะฉะนั้นการทำเกษตรอินทรีย์นี้มันต้องเป็นโซนนิ่ง แล้วก็มีพื้นที่มากพอและมีระบบนิเวศข้างเคียง พอที่จะ ป้องกัน ไม่ให้เรื่อง สารเคมีใกล้โรงงานสิ่งแวดล้อมที่ปนเปื้อนแล้วก็น้ำที่ชะล้างน้ำฝน พื้นที่ที่ทำเกษตร ธรรมดาแบบเคมีแล้วก็ไหลล้นมาหาพื้นที่เกษตรอินทรีย์อันนั้นก็ยังถือว่าเป็นเกษตรอินทรีย์ไม่ได้
การเผยแพร่องค์ความรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์ไปสู่เกษตรกร เกิดขึ้นจากศูนย์เกษตรปลอดสารพิษ ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด โดยเริ่มจากการนำความรู้เรื่องเกษตรพอเพียงพลิกแผ่นดินให้อุดมสมบูรณ์ด้วยกระบวนการทำเกษตรอินทรีย์ การดูแลรักษาระบบนิเวศ ไปถ่ายทอดให้คนในชุมชนที่สนใจ จนสามารถเลือกแกนนำเพื่อส่งต่อแนวคิดนี้ให้ขยายผลไปกับเพื่อนๆกลุ่มเกษตรกรในชุมชน
จิตสำนึกอย่างหนึ่งเนี่ย ผมพยายาม ให้ทุกครัวเรือนปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ผมพยายามชี้แนะว่าเราต้องเริ่มต้นที่ครัวเรือนที่บ้านเราก่อน ถ้าเช้าขึ้นมาเรามีข่าตะไคร้ใบมะกรูดกะเพราโหระพามะเขือพริก เช้านั้นเรามีอาหารแล้ว ใช่ไหมส่วนใหญ่ในครัวเรือนเนี่ยจะต้องมีปลาร้าในไหไว้เกือบทุกครัวเรือน ถ้ามีข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกมะเขือ สามารถเก็บมะเขือมาทำอะไรป่น นะครับแล้วนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยอาหารมื้อนั้นเนี่ยโดยเฉพาะพืชผักต่างๆเราลดต้นทุนแล้วถูกไหม เราไม่ต้องเสียแล้วปลาร้าก็อยู่ในไห เราเก็บมา ผมมีวิธีของผมสองทางหนึ่งผมจัดรายการวิทยุ รายการเกษตรเพื่อชุมชนเกษตรคุยข่าว เรามี สิ่งจูงใจอย่างเนี้ย คือปลูกจิตสำนึก เช้าขึ้นมาเราอยากเห็น อาหารบนที่ครัวเรือนของพี่น้องเกษตรกรน่ะอย่างน้อยมีปลาสักตัวหนึ่งมีไข่สักใบหนึ่งใช่ไหมมีซุปมะเขือ มันสองสามอย่างเนี่ยมันก็ทำให้เวลาเช้าขึ้นมาอาหารมันเต็มโต๊ะเนี่ยเราก็อยากจะกินเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ออกไปไร่ไปนาหรือว่าให้ลูกหลานไปโรงเรียน ผมมองอย่างเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นในครัวเรือนก่อน
ผักกินทุกมื้อนะครับผักหมุนเวียนผักบุ้งผักกาดผักกาดผักพริกผักกันโหระพาผักหยังสินะครับ
ค่ะ
นี่โหระพากับโลออกแล้วนี่สิปลูกไหม
ค่ะปลูกหมุนเวียนนี้มันดียังไงอะคะ
กับพืชสวนครัวครับมันก็ใส่ไปเรื่อยขายเพราะอะไรเงินแน่ไปตั้งแต่มือละ100 200นะครับเก็บขายไป ครับเก็บปลูกกินปลูกขายจักน้อยเหลือกินก็ขายแล้วครับก็ได้กินได้ใส่สู้มือไว้นี่แหล้วครับเพราะอาศัยเลี้ยง มือไปไหมครับ ดินไว้แล้วก็คือว่าพรวนดินพรวนหลังเรียบร้อยครับ เข้าตีร่องใส่ปุ๋ยใส่หยังตีร่องเราคุ้มผา
โอ้พอดีเตรียมดินประมาณจักมือวะ
เตรียมดินกะ ไถพรวนอยู่เรื่อยๆกะไถพรวนอยู่3 เทียประมาณ15 มื้อนี่นะพอไถพรวน3 รอบ
จนว่ามันบ่มีหญ้าพุ่นแล้วเนาะ
ไถพรวนตากดิน
แค่ลงมาคุ้มแปลง
แม่น
แต่ลงมือปลูกเลยเนาะ
แม่น คุ้มแปลงแล้วเขาก็
จักมือมันเกิดยังไงที่เขาคุ้มไปแล้ว
มือที่3มันเห็นแตก
เฮาเหน็บได้ละมือที่3
มือที่3เห็นแตกขึ้นมา แต่ว่าที่อาจจะว่าเห็นเมื่อสุขุมหรอกเพราะมันอันเจ้าหนึ่งฝังเลยมันก็ขึ้นได้อันนึงฝังตื่นมันขึ้นไล่
หากจะกล่าวถึงความสำเร็จของชุมชนบ้านตามาและเกษตรกรที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้ว นอกจากพวกเขาจะสามารถก้าวข้ามกระแสบริโภคนิยมได้อย่างยั่งยืนแล้ว ยังสามารถพลิกฟื้นระบบนิเวศให้กลับมาดีดังเดิมอีกด้วยล่ะค่ะ
ฉัน จะสร้างสวรรค์ในนา ขุดบ่อเลี้ยงปลาปลูกผักสีดาพุทราส้มโอ ปลูกต้นสตอ บักสมอกระท้อนแตงโม สร้างบ้านน้อยหลังโกโก้แม่นไม่ใหญ่โตพอได้หลับนอน
ชุมชนต้นแบบ ชุมคนหลายแบบ รวมเป็นพลัง ฝ่าฟันปัญหาก็เพราะปัญญาของพวกเราเอง
มันมีความสุขนะคะ มีความสามัคคีมีอะไรก็แบ่งปันกัน มันมีความสุขยอมรับเลย
เห็นแล้วมีความสุขเห็นแล้ว เหมือนกับสวรรค์นะคะ ก็เลยคิดอยากจะได้อยากก็เลยฝันอยากจะได้อยากจะสร้างสวรรค์ในนา
ขอรวบรวมใจนะ ใจนี่สำคัญ ถ้าเวลาทำงานด้วยกันเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยถ้ามีแนวคิดเดียวกันสมมติเราจะทำ นาข้าวเกษตรอินทรีย์เงี้ยถ้าเราจะทำควรจะทำทั้งหมู่บ้าน
ความยั่งยืนหนึ่งทำเกษตรปราณีตคุณไม่มีโอกาสเป็นหนี้ ถ้าเริ่ม1 ตารางเมตรไปกู้ธกสก็แสดงว่าคุณผิดแล้ว เริ่ม1 ตารางวาเนี่ยไม่เป็นหนี้แน่นอน อันที่สอง คุณมีเวลาพอ เพราะว่าคุณจะรู้ว่าเวลาคุณมีเท่าไหร่คุณใช้ปณีเท่าไหร่เมื่อพอ อันที่สามก็จะเกิดความรู้ อันที่สี่ก็จะเกิดการจัดการน้ำจัดการดินจัดการอะไรพวกนี้เข้ามาจัดการผสมผสานพืช
สิ่งที่สำคัญที่สุดผมมองต้นไม้ การพัฒนาเนี่ย ต้นไม้เนี่ยเขาจะพัฒนาไปเรื่อยๆคุณอย่าไปใส่ปุ๋ยใส่อะไรเขาเยอะก็คือใส่แค่แบบพอดีพอเพียงให้เขาเติบโตเรื่อยๆแต่ตราบใดที่คุณไปฉีดฮอร์โมนฉีดเคมีให้เขาเนี่ยโอ้โหตราบนั้นแหละเขาจะเติบโตแล้วก็อาจจะแคระแกร็นแล้วก็อาจจะตายได้ การพัฒนามันต้องไปเรื่อยๆเป็นไปตามธรรมชาติ
ชุมชนต้นแบบ
เพราะว่าการใช้ชีวิตที่สวนกระแสบริโภคนิยมนะคะถือเป็นทางรอดที่ยั่งยืนของเกษตรกรไทยค่ะนั่นก็เพราะว่าเมื่อเราใช้ชีวิตอย่างพอเพียงเราก็ไม่ต้องดิ้นรนปลูกพืชทุกอย่างที่เราอยากกินในพื้นที่ที่เรามีอย่างคุ้มค่าถ้าทำอย่างนี้ได้นะคะและเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงความเชื่อว่าเกษตรกรไทยทุกคนจะสามารถมีความสุขได้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเวลาของชุมชนต้นแบบหมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ นอกจากการดูหมิ่นอาชีพชาวนาว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินแล้วกรรมสิทธิ์ที่ดินก็เป็นชนวนเหตุสำคัญที่ทำให้เกษตรกรรุ่นใหม่ละทิ้งถิ่นฐานและอาชีพที่เปรียบดังกระดูกสันหลังของชาติ
มี บัวกินฝักมีบัวดอกขายไหว้พระไหว้เจ้าอะไร บางคนถนัดทำนาทำสวนก็ทำกันไปทำผักชีฝรั่งก็มีอะไรก็มีเยอะแยะ
คลองโยงคือชุมชนหนึ่งที่มีผืนนากว่า 2,000 ไร่ที่พวกเขาเช่าซื้อมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย เพียงเพราะวันหนึ่งพวกเขาจะได้เป็นเจ้าของที่อย่างสมบูรณ์แต่แล้วฝันของคนทั้งชุมชนก็ต้องสลายเมื่อรัฐเรียกที่ดินคืนทั้งหมด
อันนี้จะอยู่หัวหน้าของนิคมคลองหลวงก็มาแจ้งกับสหกรณ์ว่า พื้นที่ตัวนี้เขาดำเนินต่อไปไม่ได้แล้ว เขาจะต้องส่งพื้นที่กลับคืนไปสู่ กรมธนารักษ์ซึ่งไอ้เงินตัวนี้ที่เราเอามาจากกระทรวงการคลังมันก็ต้องเป็นการดูแลของธนารักษ์
การต่อสู้ของชาวนาตำบลคลองโยงอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมในวันนี้ ไม่ได้กระทำเพื่อให้ได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์บนที่ดินเท่านั้น แต่พวกเขาต้องต่อสู้เพื่อให้มีที่ยืนอยู่ได้ในสังคมเกษตรกรรมใกล้เมือง เรื่องราวของคนคลองโยงจะเป็นอย่างไร การต่อสู้นี้จะสิ้นสุดลงหรือไม่ ติดตามได้ในรายการชุมชนต้นแบบสัปดาห์หน้าค่ะ
<laughs>